แต่ต้องบอกเลยว่าการทดสอบ สมรรถนะตัวรถของเจ้า Chery V23 เนี่ยการ test แบบนี้เป็นคนแรกของประเทศไทยนะครับผมบอกเลยว่าคุณชนะได้ test เป็นคนแรกของประเทศไทยกันเลยทีเดียว
ต้องขอลองหน่อยฮะ ผมได้คอนเทนต์แล้ว
ใจจะวาย
ฝุ่นท่วมเลย
โดนทีเดียวก็ได้ไปอยู่ที่โพไซดอนโดนทีเดียวก็ได้ไปอยู่ที่เลบานอนโดนทีเดียวก็ได้ไปอยู่อเมริกา โดนทีเดียวก็กลับมาอยู่ที่โพไซดอนเมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาจงอาจารย์เมาก็เมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นนายพงนายพรานเมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาจงอาจารย์เมาก็เมาก็เมาทุกคนไม่ได้ไปอยู่กับยมบาลโดนทีเดียวก็ได้ไปอยู่ที่โพไซดอน
ถ้าเกิดไม่ใช่มืออาชีพนี่โห
เอา V23 มา test
เดียวก็ได้ไปอยู่อเมซอน โดนทีเดียวก็กลับมาอยู่ที่โพไซดอน
อันตรายนะครับ
โห
อันตราย โอ้ยเอาอยู่แล้วเนี่ยเบรกโชค
หน้าวะไม่อยู่หน้าทิ่มแล้วนะ
ว่ามีปิ้นด้วย โอ้ ผมว่าผ่านแล้วเนี่ย ผ่านแล้วเนี่ย ทำเป็นเล่นไป รถไฟฟ้าทรงกล่อง ขับแบบสปอร์ตก็ได้ ทางลุยๆก็เอาอยู่ อัตราการเร่งดู มา test แล้วเอาให้คุ้ม เอาให้คุ้ม ดูวิ่งฮะจาก0ถึง100ขึ้นไปเกิน120 103 103แล้ว หมดมากหมดนะหมดไหม พอแล้ว104แล้วสุดถนนพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเขาด่าเรา test ต้องคุ้มเลย เวลาเบรกก็แตะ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 เลี้ยงรอบหน่อยนะแตะเลี้ยงรอบหน่อย ค่อยแตะ
เกือบหมด
โอ้ยสุดยอด อ่ะสดเสร็จสิ้นภารกิจเทรถครับ
ใจจะวาย
เป็นยังไงบ้างครั
ก็เมื่อกี้ก็ไม่ทันได้ตั้งตัวเลยพี่ชนะบอกว่าเดี๋ยวแค่มาลอง
<laughs> เป็นยังไงบ้าง ไม่ได้ตั้งตัวเนาะ
test ใช่ไหมคะ
ขอลองขับหน่อย
พักหนึ่งจอดเท่านั้นเองค่ะปัดหมดออฟโรดแต่ต้องบอกว่าถ้าไม่ใช่คุณชนะนะคะ ก็ต้องบอกว่าการ test แบบนี้ต้องเฉพาะคนที่
อันตรายครับ
ชำนาญเท่านั้น
มันอาจจะลื่นได้ถลายได้
ใช่ใช่ก็บอกว่าสนามนี้ชินใช่ไหมคะ
ชินละ
แต่ว่าอายาไม่ชิน <laughs> เมื่อกี้แบบเบรกน้อยเบรกน้อยคือแต่คือต้องบอกว่าช่วงล่างดี
กลัวชนก้อนหิน ดีช่วงล่างใช้ได้ครับ
แล้วก็เบรกเบรกกึบเลยใช่ค่ะ
เบรกได้ ไม่ได้อวยนะแต่ก็เหมือนที่ผมบอกครับมีช่วงล่างอาจจะย้วยหน่อย
ค่ะ ค่ะ ใช่ต้องเติมโช้คนิดนึง
นะ แต่งได้ไม่ยากนะ
เนาะคุณชนะจัดให้
ซื้อมาแล้วก็เปลี่ยนโช้คอยู่แล้ว
ใช่ค่ะใช่
เสียงลมเข้าก็เป็นเรื่องธรรมดาของรถทรงนี้
ค่ะ
แต่ช่วงล่างผ่านเบรกก็ใช้ได้นะเราปรับแต่งได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ปัญหา
คนขับเมื่อสักครู่ก็ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ถ้าไม่ใช่คุณชนะนะคะ อย่าทำนะคะ เพราะว่า
อันตรายครับ
ต้องบอกว่าต้องใช้คนที่มีเทคนิคในการขับเท่านั้นนะคะ
ครับผม
ถือว่าเป็นออฟโรดคลิปแรกของประเทศไทย
นะกราบขอบพระคุณนะยินดีครับ
ถ้าคลิปของประเทศไทยยังไม่มีใครได้ test แบบนี้นะคะ
นะ
แล้วก็คุณชนะจะเป็นตัวแทนแต่งให้กับเราด้วย เดี๋ยวเรามาดูไอเดียเขาว่า
จะเป็นแนวไหน
จะแต่ง แนวไหนได้บ้าง จะหล่อพอแท้งหรือจะสวยพอแท้ง
ได้
หรือจะเรโทรแบบไหนนะคะขอบคุณ
เดี๋ยวมารอดูกัน
มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะค่ะ
ได้สวัสดีสวัสดี ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย